วันนี้โซนนู้นเขาทำอะไรกันคะ
อ๋อโซนนู้นเขาถอนหญ้าครับแล้วก็
อ๋อ
ตรงเห็นไกลๆนู้นเขา ทิวคะน้าอยู่ครับ
ทิวคะน้า ทิวเพื่อไม่ให้มันแน่นเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ให้มันแน่นจนเกินไปเพราะถ้าแน่นจนเกินไปอ่ะ เวลาเราพ่นยาใส่ไปเนี่ย หนอนไม่ตายครับ
หนอนไม่ตายอ๋อ
มันจะแน่นเกินไม่ลง
หนอนไม่ตายแล้วเชื้อราด้วยไหมคะถ้าเกิดว่ามันแน่นเกิน
ใช่ครับมันจะอบ
อืม
ระบายอากาศไม่ได้
ค่ะ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่เขาทิวกันหน่อยไหมคะเดี๋ยวเดินไปดูใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ทีนี้เรากำลัง มาดูวิธีการที่เขาเรียกว่าทิวคะน้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่เขาสอนว่าการทิวคะน้านี่เขาทิวกันยังไง ค่ะเราไปดูกันเลยเขามีวิธีการเลือกต้นยังไงคะเหมือนทิวต้น
ก็ ในแปลงหนึ่งก็คือพยายามให้ต้นมันเสมอกันโตเท่าๆกัน
อ๋อ เลือกต้นที่เหมือนไซส์ที่มันเสมอกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้นเล็กเกินเราก็หยิบออก
ยิบออก
ใช่
อ๋อ
ก็คือเวลาฉีดยา ต้นเล็กมันอยู่ข้างล่าง ฉีดไปหนอนมันจะหลบข้างล่าง ต้องเอาต้นเสมอเสมอไว้
อ๋อ
มันจะฉีดยาโดนทั่วไปไง
ต้องเลือกต้นที่มันเหมือนอายุเหมือนรุ่นเดียวกันขนาดต้น
รุ่นเดียวกัน ใช่
มันจะได้สะดวกต่อการจัดการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็คือแปลงที่เขากำลัง เดี๋ยวเราอันนี้
ทางนี้ทิวแล้ว
ทางนี้นี่ทิวแล้วอ๋อนี่คือแปลงที่ทิวแล้ว ต้นก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็มันไม่ห่างไปหรอคะหรือว่ามันประมาณนี้พอดีละ
ประมาณนี้ครับ
อ๋ออันนี้เราทำคะน้าต้น ไม่ใช่คะน้าหัก
ไม่ใช่คะน้ากำครับเป็นคะน้าต้นเลย
คะน้ากำ คะน้าต้นก็เลยแต่ว่าถ้าเป็นคะน้ากำเขาจะไม่ทิว
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ถ้าเป็นคะน้าต้นน่ะเราจะทิวเพราะว่า เวลามันโตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะแน่น
อ๋อใช่
ต้นมันจะแน่นกัน
แล้วปัญหาสภาพอากาศแบบเนี้ยที่มีการฝนตกหนัก
พวกยาเชื้อราอะไรพวกนี้ต้องเน้นหน่อย
ๆอ๋อ
เพราะโรคมันจะเยอะช่วงฝนตกอย่างเงี้ยฮะ
อาการของมันก็คือ มีลักษณะอาการเป็นยังไงคะโรค
เป็น ราครับพวกราน้ำค้าง
ผมใช้เรนแมนเพราะว่า หนึ่งผมคิดว่าผมไม่ได้คิดว่าราคาแพงผมคิดว่าคุณภาพใช้ได้ไหม
อ่า อ๋อ
คุณภาพเยอะ
อ่าฮะ
แบบคุณภาพแบบใช้ได้อยู่เลยอย่างเงี้ย
อืม
หนึ่งเราประหยัด ต้นทุน
อ่าฮะ
คือฉีดรอบตรงเนี้ย ฉีดสมมติฉีดเรนแมนไปอย่างเงี้ย
ครับ
ผมประหยัดไปได้7ประมาณ ไม่เกิน2 วันก็รู้แล้ว
อ๋อฉีด2 วันก็รู้แล้วว่าหยุดแล้วอ๋อ
รู้เลย จริงๆแล้ววันสมมติว่าฉีดวันนี้พรุ่งนี้ก็จะรู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหม
นะฮะแต่มันก็คือเพื่อความแน่นอนก็
ดู
2 วัน
แล้วปกติยาอื่นที่โก้เคยใช้เนี่ยเร็วขนาดนี้ไหม
ไม่อะ
ก็คือต้องมีเวลามากกว่านี้
พวกนั้นส่วนมากจะยาป้องกัน
อ๋อ
ไม่เร็ว
ก็คือเท่าที่เคยใช้ยามาก็คือเร็วสุดก็คือตัวเนี้ย
ใช่
อ๋อ
เร็วสุด
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันดีและห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว